สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำท็อป 10 อันดับตำแหน่ง CDM ราคาถูกและดี OVR 80 ถึง 84 นะครับ สวัสดีครับ แล้วก็มาเจอกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำท็อป 10 อันดับตำแหน่ง CDM ราคาถูกและดี OVR 80 ถึง 84 นะครับ ก็ทั้งหมดนี้จะมี 42 ตัวเลยนะครับ ก็จะเป็นนักเตะที่มี skill move 3 ดาวขึ้นไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะนำค่าพลังในเรื่องของเกมรับมาเฉลี่ยกันว่าใครจะมีค่าพลังที่ดีที่สุด และมีจุดเด่นจุดด้อยในเรื่องไหนกันบ้างนะครับสำหรับตำแหน่ง CDM ก็จะบวกในเรื่องของความเร็วการวิ่งเข้าไปด้วยนะครับ ว่านักเตะตัวไหนมีเกมรับที่ดีแล้ว จะต้องมีความเร็วการวิ่งที่ดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าท็อป 10 อันดับตำแหน่ง CDM จะมีใครกันบ้าง และตัวไหนเป็นตัวที่เราตามหานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ อันดับที่ 10 กันก่อนเลยนะครับ อันดับที่ 10 ตกเป็นของ โฟฟาน่า OVR 80 ส่วนสูง 185 นะเท้าที่ถนัดซ้าย 3 ขวา 5 ดูจากค่าพลังโดยรวมถือว่าใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของโฟฟาน่ากันนะครับ ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีการตั้งรับรองลงมาก็จะเป็นการเลี้ยงบอล การยิง แล้วก็ฝีเท้านะครับ ตัวนี้ค่าพลังโดดเด่นถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของฝีเท้าโฟฟาน่าติดอันดับที่ 9 เลยนะครับเทียบกับ 42 ตัวนี้นะฮะ การตั้งรับก็ดีความเร็วก็ดีด้วยนะครับ ตัวนี้ ไปครับ แล้วก็ไปดูอันดับที่ 9 อันดับที่ 9 มีทั้งหมด 2 ตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 9 ตัวที่ 1 ตกเป็นของ ตอเรล่า OVR 82 ส่วนสูง 166 เท้าที่ถนัดซ้าย 3 ขวา 5 เลยนะฮะ ดูจากค่าพลังโดยรวมถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของตอเรล่า ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีการเลี้ยงบอลรองลงมาก็จะเป็นการตั้งรับนะครับ ก็ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่มีการตั้งรับที่ดีนะฮะ ในเรื่องของฝีเท้าตอเรล่าติดอันดับที่ 5 เลยนะครับ ถือว่าฝีเท้าถือว่าเร็วเลยนะครับตัวนี้ ไปครับ แล้วก็ไปดูอันดับที่ 9 ตัวที่ 2 ตกเป็นของ อดัม OVR 83 ส่วนสูง 175 เท้าที่ถนัดซ้าย 3 ขวา 5 ดูจากค่าพลังโดยรวมนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของอดัม ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีฝีเท้ารองลงมาก็จะเป็นการตั้งรับนะครับโอ้ตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อดัมมีฝีเท้าที่เร็วที่สุดใน 42 ตัวนี้เลยนะครับ ถือว่ามีความเร็วที่ใช้ได้เลยนะตัวนี้ ไปแล้วก็ไปดูอันดับที่ 8 อันดับที่ 8 ตกเป็นของ คามาวินก้า OVR 82 ส่วนสูง 182 นะฮะเท้าที่ถนัดซ้าย 5 ขวา 3 ดูจากค่าพลังโดยรวมถือว่าใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของคามาวินก้าค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีฝีเท้า การเลี้ยงบอลรองลงมาก็จะเป็นการส่งบอลนะครับสำหรับคามาวินก้าถือว่าใช้ได้เลยนะครับ การตั้งรับก็ถือว่าดีนะฮะตัวนี้ในเรื่องของฝีเท้าติดอันดับที่ 3 เลยนะครับ ถือว่ามีความเร็วการวิ่งที่ดีนะฮะคามาวินก้า ไปครับเราก็ไปดูอันดับถัดไป อันดับถัดไปก็เป็นอันดับที่ 7 นะครับ ตกเป็นของ เบนนาเซอร์ OVR 84 ส่วนสูง 175 เท้าที่ถนัดซ้าย 5 ขวา 3 เลยนะครับ ดูจากค่าพลังโดยรวมถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของเบนาเซอร์ ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะเป็นการเลี้ยงบอลรองลงมาก็จะเป็นฝีเท้านะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ครบเลยนะครับ การตั้งรับก็ดีด้วยนะฮะ แต่ในเรื่องของสภาพร่างกายก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับ ในเรื่องของฝีเท้าติดอันดับที่ 2 เลยนะครับ ถือว่ามีความเร็วการวิ่งที่ดีนะฮะ ไปครับเราก็ไปดูอันดับที่ 6 อันดับที่ 6 ตกเป็นของ คามาร่า OVR 80 ส่วนสูง 184 เท้าที่ถนัดซ้าย 3 ขวา 5 ดูจากค่าพลังโดยรวมถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของคามาร่า ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะเป็นการตั้งรับรองลงมาก็จะเป็นฝีเท้านะครับ ตัวนี้การตั้งรับก็ดี ฝีเท้าก็ดีด้วยนะครับ ในเรื่องของฝีเท้าติดอันดับที่ 10 นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกัน ไปครับ แล้วก็ไปดูอันดับถัดไป อันดับที่ 5 ตกเป็นของ ไลเมอร์ OVR 83 ส่วนสูง 180 เท้าที่ถนัดซ้าย 3 ขวา 5 ค่าพลังโดยรวมถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของไลเมอร์ ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะเป็นการตั้งรับฝีเท้า รองลงมาก็จะเป็นการยิงและการเลี้ยงบอลนะครับ ค่าพลังโดดเด่นถือว่าเยอะนะครับ ในเรื่องของการตั้งรับเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ ในเรื่องของฝีเท้าไลเมอร์ติดอันดับที่ 2 เลยนะครับ ถือว่ามีความเร็วการวิ่งที่ดีนะฮะ ซีซั่นที่แล้วผมชอบใช้นะครับไลเมอร์เพราะว่ามีความเร็วการวิ่งที่ดี แล้วก็การตั้งรับการ tackle ดีนะฮะ ไปครับแล้วก็ไปดูอันดับถัดไป อันดับที่ 4 อันดับที่ 4 ก็มีทั้งหมด 2 ตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 4 ตัวที่ 1 ตกเป็นของ เดลูน OVR 80 ส่วนสูง 185 เท้าที่ถนัดซ้าย 3 ขวา 5 เลยนะครับ ค่าพลังโดยรวมถือว่าใช้ได้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของเดลูน ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะเป็นการตั้งรับรองลงมาก็จะเป็นการยิงนะครับสำหรับเดลูนการตั้งรับถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ในเรื่องของฝีเท้าเดลูนติดอันดับที่ 10 นะฮะ ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกัน ถือว่าดีนะครับ ตัวนี้ความเร็ว ไปครับ เราก็ไปดูอันดับที่ 4 ตัวที่ 2 ตกเป็นของ ชูอาเมนี่ OVR 84 ส่วนสูง 187 เท้าที่ถนัดซ้าย 3 ขวา 5 เลยนะครับ ดูจากค่าพลังโดยรวมก็ใช้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของชูอาเมนี่ ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะเป็นการตั้งรับรองลงมาก็จะเป็นการส่งบอลนะครับ ตัวนี้การตั้งรับดีด้วยนะฮะ การแท็กเกิลก็ดีนะครับ ค่าพลังโดยรวมทั้งหมดเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับชูอาเมนี่ซีซั่นที่แล้วถือว่าเป็นตัวที่ตึงอยู่เหมือนกันนะฮะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้สำหรับชูอาเมนี่เนี่ยชอบยืน CM กับ CDM นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปดูอันดับถัดไปกันนะครับ อันดับที่ 3 ตกเป็นของ เคซี่ OVR 82 ส่วนสูง 183 นะครับ เท้าที่ถนัดซ้าย 4 ขวา 5 ดูจากค่าพลังโดยรวมเคซี่ถือว่าใช้ได้เลยครับ ถือว่าเอาเรื่องเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของเคซี่ ค่าพลังที่โดดเด่นของเคซี่ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ จะมีสภาพร่างกาย การตั้งรับ การยิง แล้วก็ฝีเท้านะครับ รองลงมาก็จะเป็นการเลี้ยงบอลนะครับ ก็จะหมดอยู่แล้วนะฮะ ก็ในเรื่องของการส่งบอลเคซี่ถือว่าแย่ที่สุดเลยนะครับ ตัวนี้ค่าพลังโดดเด่นเยอะมากเลยนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ตึงเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของฝีเท้าติดอันดับที่ 3 เลยนะครับ ถือว่ามีความเร็วการวิ่งที่ดีเลยนะฮะ ตัวนี้ถือว่าใช้คุ้มๆเลยนะครับ ไปครับ เราก็ไปดูอันดับถัดไป อันดับถัดไปก็เป็นอันดับที่ 2 นะครับ ตกเป็นของ ซัมโบ องกิซ่า OVR 83 ส่วนสูง 184 เท้าที่ถนัดซ้าย 3 ขวา 5 เลยนะครับ ดูจากค่าพลังโดยรวมถือว่าใช้ได้เลยครับซัมโบ เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของซัมโบกันนะครับ ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีสภาพร่างกายรองลงมาก็จะเป็นการตั้งรับ แล้วก็ฝีเท้านะครับ ตัวนี้สภาพร่างกายที่ดี การตั้งรับก็ถือว่าดีด้วยนะครับ ใช้ได้เลยนะซัมโบ ในเรื่องของฝีเท้าติดอันดับที่ 3 เลยนะครับ ถือว่ามีความเร็วการวิ่งที่ดีเลยนะฮะซัมโบ อองกิซ่า ถือว่าเป็นตัวที่น่าใช้เลยนะสำหรับผมถือว่าน่าใช้นะครับ ไปครับ เราก็มาถึงอันดับที่ 1 กันแล้วนะครับ อันดับที่ 1 ตกเป็นของ คาน OVR 83 ส่วนสูง 186 เท้าที่ถนัดซ้าย 4 ขวา 5 เลยนะครับ ดูจากค่าพลังโดยรวมคานถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของคาน ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีสภาพร่างกาย การตั้งรับ รองลงมาก็จะเป็นการยิงนะครับ ในเรื่องของฝีเท้าติดอันดับที่ 4 เลยนะครับ ถ้าเทียบกับ 42 ตัวนี้ ก็ถือว่ามีความเร็วการวิ่งที่ดีนะฮะ แต่ในเรื่องของการตั้งรับและสภาพร่างกายเนี่ย ติดอันดับที่ 1 เลยนะครับ ถ้าเทียบกับ 42 ตัวนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับคาน ก็สำหรับคานก็ได้คว้าอันดับที่ 1 ในเรื่องของการตั้งรับที่ดี และมีความเร็วการวิ่งที่ดีด้วยนะครับ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปหน้าอยากให้ทำตำแหน่งไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลย ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม
We're different, you and I.